ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอยู่ที่หนองบัวพิชยะซึ่งก็มาทำกิจกรรมฟุตบอลที่นี่นะครับ ในการอบรม C-License ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า2อาทิตย์ที่ผมอบรม C-License ที่นี่เนี่ยจะมีอะไรรอคอยเราอยู่บ้างนะครับจะมีความสนุกสนานแค่ไหนสำหรับกลุ่มคนอีกหนึ่งกลุ่มที่ชอบในการเป็นโค้ชฟุตบอลถ้าคุณพร้อมแล้วก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม โอ้แดดดีเหลือเกิน ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับเดี๋ยว ต่อไปก็เรียนเต็มรูปแบบ2อาทิตย์เต็มๆตอนนี้พิธีเปิดได้เริ่มต้นขึ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อกันในห้องครับ อยู่ในการที่จะทำให้คนเชื่อถือเพราะถ้าคุณเตะบอลไม่ได้ ถูกไหมมันก็ลำบากที่คุณจะไปสอนคนอื่นได้ คือมันจะมีคอนฟ lict อยู่แล้วแต่ถ้าคุณมีหลักการเข้าไปจับคุณมีคำอธิบายที่ดีคุณมีการสร้างความน่าเชื่อถือของ personality ของคุณเองไอ้ตรงนี้จะช่วยคุณได้คุณอย่าเพิ่งตกใจว่าเฮ้ยคุณเตะบอลไม่เป็นแล้วจะสอนยังไงวะไม่ใช่แต่ถ้าคุณมีความรู้มันจะช่วยได้โค้ชหลายคนไม่ใช่นักฟุตบอลมาก่อนแต่ทำไมสอนได้ การตรงคุณก็ได้ประโยชน์จาก ตอนเช้าวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักแล้วก็ รับประทานอาหารกลางวันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพักประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะงานเยอะหน่อย พัก1ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปห้องเรียนแล้วก็ต่อด้วยพักสนาม ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มที่จะทยอยออกมาเพื่อจะทานข้าวกันแล้ว ก็เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานอาหารเที่ยงก่อนดีกว่า ครับผม อร่อยไหม แซ่บไหม
กินดีกินดี
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผมมื้อเที่ยงของเรามื้อแรกของวันนี้ มีอะไรบ้างวันนี้มีปลา มีแกงแล้วก็
หวาน
มียำ ชิมยังพี่บี้ชิมยัง
ยัง
ชิมหน่อยชิมหน่อย ของเขาอร่อยนะ
เอาต้มจืด
ของเขาอร่อยของเขาอร่อย
อืม ได้ต้มจืด
เต็มกล้อง
อืม
สวบ
จืดได้อยู่
ขออนุญาตทานก่อน เสร็จแล้วลูกศรก็จะ
ที่ว่างต้องหลบหลีกคู่ต่อสู้
Coaching point เนี่ย มันต้องค่อยๆไล่ไปทีละ step หนึ่งคืออะไร ชำเลือง ถูกไหมสองคือเวลาก้าวมาเนี่ยคุณต้องการก้าวแค่นี้ คุณต้องการให้มันตั้งฉากขึ้นมาอย่างนี้เวลาวิ่ง คุณลองเหวี่ยงแขนมันออกไปตรงๆคราวนี้เวลาเหวี่ยงแขนเราไม่อย่างนี้คุณจะไปอย่างนี้ตลอดไม่ใช่ไปหลวมๆสบายๆยกสบายๆผมทำให้ดู เวลาไปคือไปสบายแล้วเวลาทำคือชำเลืองไหมชำเลืองนะสบายๆสบายๆแค่ชำเลือง แล้วก็สุดท้ายก็พุ่งออกตัวไปเลย สบายๆช้าๆไม่ต้องรีบช้าๆ
ตามอยู่
ในสนามแล้ว โอเคนะครับผมหมดเวลาแล้วเดี๋ยวคุณจะได้ไปพักผ่อนกันที่2 ทุ่มแล้ว มีสายไหม เคลียร์นะ โอเคครับถ้าไม่มีอะไรก็วันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวต่อที่แบงค์ของผมจบแค่นี้ขอบคุณสำหรับความร่วมมือวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ครับ
บอสคุยเอาเองเลยคุยเอาเองเลยครับตามสบายนะครับ
จบไปสำหรับวันแรกอย่างสะบักสะบอม
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ก็เลิกดึกอยู่ใช้ได้
แล้วนะ
เลิกดึกใช้ได้
ปกติ
โอเค เอาแบบใหม่ดีกว่าวันนี้หมดแรงแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ขอตัวพักก่อน บ๊ายบายครับผม วันที่ 2 ของการอบรมครับวันนี้เราก็ลงสนามในภาคเช้าวันนี้เป็นเรื่องของ passing เดี๋ยวดูว่าโค้ชที่มาอบรมเนี่ยเขาจะเตรียมอะไรมาทำ passing ของวันนี้ บรรยากาศเช้าๆของหนองบัวพิชยาก็ค่อนข้างที่จะ เย็นสบายนะครับในช่วงนี้อากาศเย็นสบายแต่ค่าฝุ่นอาจจะเยอะหน่อย ก็มีน้องๆเยาวชนของหนองบัวพิชยามาซ้อมในช่วงเช้าด้วยนะครับจะอยู่สนามตรงนี้แล้วก็ข้างหลังผมตรงนู้น น่าจะมาตั้งแต่6 โมงกว่าแล้วแหละตอนนี้มันประมาณ7 โมง ก็น่าจะมาซ้อมเช้ากัน ก็เป็นที่ที่เพียบพร้อมไปด้วย <laughs> facility หลายๆอย่าง ก็ ถือว่าโอเคนะครับที่นี่ ค่อนข้างที่จะ ดีทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูการฝึกซ้อมของวันนี้ครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง จะสนุกสนานแค่ไหน ตามไปดูเลยครับ
จะเป็นช่วงอายุ 23
การสอนคุณดูนะเวลาจะสอน passing ก่อน มันจะต้องไล่3ลำดับก่อน1ก่อนที่บอลจะมา2ระหว่างที่มีบอล3คือ หลังมีบอลทำอะไรบ้าง คุณไล่แค่นี้พอ ไหม passing ซึ่งคุณอาจจะสอนตรงนี้ใช้เวลาหรือ detail เยอะหน่อย แต่มันแค่ไม่กี่ครั้ง หลังจากนี้ไปคุณก็มาทุ่นละ ในทุกๆช็อตในทุกๆหัวข้อคุณก็ประมาณนี้นะอันนี้คือหลักการวิธีการนะ โอเคไหมในทุกหัวข้อคุณก็เอาตรงนี้ไปจับ บางคนที่ผมบอกว่าเฮ้ยคุณต้องมี detail หรือมีข้อมูลเยอะหน่อย เดี๋ยวเวลาพอมันพูดจริงมันอาจจะเหลือสั้นลง เพราะบางทีคุณอาจจะลืมบ้างข้ามบ้าง แต่ถ้าคุณไม่มีเลยยกตัวอย่าง ผมมี10ข้อตะกี้นะ ผมลืมผมอาจจะเหลือ8เหลือ7ก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าคุณไม่มีเลยหรือคุณมีน้อย คุณมีแค่3หรือ4ถ้าลืมมันเหลือแค่1หรือไม่มีเลย อันนี้คือข้อมูลที่จับ ครั้งหนึ่งในการที่หาข้อผิดพลาดแล้วเข้ามาถึงมา3ใบบนซ้ายเลยเนี่ย นี่คือประสบ หนึ่งคุณไม่ได้ใต้บอล ตรงนี้คือคีย์ของมัน บอลมาเราจะทำไงครับ
มีสเปรย์เหลืองมี
ตัวแรกของมึง
แกะซองเลย ยืดไปเลยยืดไปเลย
หลังจากพักจากช่วงเช้าตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปสอนใน ห้องเรียนในคาบบ่าย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้พักผ่อนไปนิดหน่อย เพราะว่าเช้าแดดก็ค่อนข้างร้อน เดี๋ยวจะไปดูการเรียนในห้อง ของวันที่2ในวันนี้ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ได้มอบหมายงานไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปดูว่าคนเรียนเขาเตรียมอะไรมา present ให้เราได้ดูบ้าง ไปครับ
ไม่แต่ตอนนี้ภาพมันขึ้นไม่เต็ม
เกิดจากเทคนิคด้วยนะปรับปรุงด้วยเหมือนกับที่ เราเป็นโค้ชเราสอนยังไง เหตุผลอาจจะ ดีหรือไม่ดีมันก็บ่อยๆพัฒนา อันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่ว่าเฮ้ยผิด มันคือสิ่งที่มันต้องเรียนรู้เพื่อนได้เรียนรู้จากเราไปด้วยอันนี้คือสิ่งที่เรากำลัง เชิญชวนคุณให้คุณคิดในทางบวกนะอย่ากลัวหรืออย่าอายอย่ากังวลอะไรก็แล้วแต่ คิดอยู่อย่างเดียวว่า C-License จะต้องไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วนี่คือหนึ่งยอมแพ้ไปเลยนะ พอแล้วครับโค้ชผมไม่ทำแล้ว C-License ผมไปทำอาชีพอื่นดีกว่าขายลูกชิ้นปิ้งดีกว่า หรือสอง ผมจะไป B License แล้วครับ มันจะไม่กลับมาอีกแล้ว มันจะไม่กลับมามันจะไม่ต้องมาเจอผมอีกแล้วใน C-License คุณก็คิดเอาแล้วกันว่าคุณคิดแบบไหน โอเคไหมก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคนสวัสดีครับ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  เดี๋ยวผมไปกับแบงค์พี่ จบไปอีกหนึ่งมื้อ วันนี้ก็ได้เวลากลับไปนอนแล้ววันนี้ก็เลิกดึกหน่อย พอดี อธิบายเยอะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้เช้าครับผมวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อน บ๊ายบายครับทุกคน
วันแรกยังงงๆอยู่ครับ ยังมึนปวดหัว เมื่อวานยิ่งแย่ครับตอนนี้เช้ามาสดชื่นครับ อะไรอะไรเริ่มลงตัวครับ
เพลียอยู่ครับเหนื่อยเพลีย ร่างกายก็พอได้ครับแต่เมื่อวานก็แย่ครับวันนี้ดีขึ้นครับ
ไปแล้วขยับด้วยโอเคดีมากไปโอเคคุณ ออฟไปแล้วขยับไปแล้วขยับพื้นที่อยู่ไหน ขยับเคลื่อน
ก็ เยอะอยู่ครับ
และเหตุผลยิงสุดท้ายเสร็จแล้วก็
วิ่งเข้าหาบอลแล้วตะโกนฝั่งนู้น หลังจากพักเบรกในช่วงเช้าจากการที่ตากแดดร้อนๆในช่วงเช้ามาแล้วนะครับวันนี้ช่วงบ่ายเราก็จะเข้าห้องกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เข้าไปเรียนภาคทฤษฎี ก็เดี๋ยวไปดูในห้องกันว่าจะเรียนทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างตอนนี้เชื่อว่าคนเรียนเองก็บอบช้ำกันไปพอสมควรหลังจากที่โดนแดดในช่วงเช้าอย่างร้อนแรงมาแล้ว เดี๋ยวตามไปดูในห้องเรียนกันเลยครับว่าจะเรียนอะไรกันบ้าง
มีอะไรบ้างครับ ขอบคุณครับ จะขึ้นในเกมไปที่ไหน
เรียนนั่นต่างๆจะเป็นไม่จริงไม่นะครับก็ก่อนจะจากการนิดหน่อย สรุปอย่างนี้ค่อนข้างก็ดีกว่าเดิมขึ้นไปดูเกมอาจจะไปเป็นหมู่คณะหน่อยนะอย่าแยกกันไป แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเหนื่อยกว่าเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดี ขอบคุณมากสำหรับความร่วมมือวันนี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ คนเรียนต้อง เข้าไปดูฟุตบอลเพื่อทำ analyze นะครับก็วันหนึ่งที่บอบช้ำอีกพอสมควร แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันต่อบ้างวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ